อ๋อ
โอ้มันต้องอย่างนี้ โคตรเนียน
แล้วลากแล้วลากอีกเอากูบอกแล้วกูทำแกเหมือนเก็บไง
แน่นอนไอ้สัส
ไล่เกียร์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะลื่นๆ
มันแดดข้างหน้าไม่ต้องถามว่าอยู่ไหนกระเด็นมาอยู่นี่รถแรงจัดดูดิ
ไม่ใช่ซื้ออันใหม่มาให้แล้ว
นี่ อันนี้เครื่องเดิมนะโอ้ย
นี่เดิมๆไม่ได้ทำเลยนะเซ็ตเครื่องมาสมบูรณ์
โอ้โห
เท่านี้หรือเท่านู่น
เข้านานนี่กันนะ
แน่นอนว่ะ
ช่วงล่างดีปล่อยมือได้ตรงเป๊ะ
โอ้เอ้ย
แต่ดังปุ๊บปุ๊บ
เลยแล้วพี่
เอ้าเลยเหรอไป
ดิบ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 
ดิฟเข้าเลยดึงไปมึง
อย่าท้ากูนะ
อย่านะ
กูกล้าทำแล้วมึงกล้านั่งกันไหม
มึงเล่นผิดคนแล้วนะกูบอกเลย